อ้าวคุณผู้ชมดูกันต่อดราม่าคอนเสิร์ต Big Mountain เขาจัดเป็นประจำแหละค่ะในช่วงหยุดยาววันรัฐธรรมนูญนะคะในเดือนธันวาคมมาปีนี้มันมีดราม่าเรื่องของเสื้อวินเพราะเขาเปิดโอกาสให้พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าอยากมาวิ่งบริการรับส่งคนที่มาใช้บริการคอนเสิร์ตเนี่ยคุณจะต้องลงทะเบียนเสื้อวินซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายแต่พี่วินเขาร้องเรียนมาบอกไม่ต้องแล้วเพราะสุดท้ายเนี่ยคันที่ไม่ได้ลงทะเบียนก็มาวิ่งรับผู้โดยสารสุดท้ายเกิดเป็นดราม่าเผาเสื้อวินโยนทิ้งบางคนนี่นะคะขอโทษเถอะเอาไปให้สุนัขเนี่ยนะคะปัสสาวะรถเลยก็มีนี่
ประชดประชันโอ้โห
อ๋อดูสินี่เลยนะคะ ภาพพี่วินมอเตอร์ไซค์นี่ดูความคับแค้นใจเอาเสื้อวินมาเผาทิ้งแล้วก็เป็นดราม่านะคะจากงานเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่หลายคนเฝ้ารอ Big Mountain ปี 2566 เขาจัดเป็นประจำที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาคือก่อนหน้านี้ผู้จัดงานเขาร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นค่ะกำหนดอัตราค่าโดยสารของวินมอเตอร์ไซค์เพื่อที่ว่าคนมาร่วมงานใครจะรับจะส่งเนี่ยให้มันมีราคามาตรฐานจะได้ไม่ต้องร้องเรียนกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยทำยังไงให้ราคาได้มาตรฐานใครอยากเป็นวินงานนี้มาลงทะเบียนกันเลยจ้าปรากฏว่าลงทะเบียน 2,000 กว่าคันพอถึงวันงานวินมาจากไหนไม่รู้เสื้อไม่ใส่เป็นวินเถื่อนนะคะขี่มารับผู้โดยสารจำนวนมากกลายเป็นว่าวินที่เขาลงทะเบียนเนี่ยรายได้หดหาย มันคือก่อนหน้านี้มันมีการเคลมเอาไว้ว่าเนี่ยถ้าเกิดมาลงทะเบียนนะจะมีรายได้อย่างนั้นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าไม่ได้อย่างที่ตกลงกันไว้นะคะแล้วก็ กลายเป็นว่าสุดท้ายกลุ่มวินที่ลงทะเบียนก็ต้องทิ้งเสื้อวินบางรายเนี่ยเผาทิ้งบางรายเอาไปให้สุนัขปัสสาวะรถเพื่อเป็นการระบายความรู้สึกค่ะนี่ดูนี่อย่างนี้เลย ทางคุณต้นเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในพี่วินที่มาลงทะเบียนเขาบอกว่าคนจัดไม่เห็นทำตามข้อตกลงที่คุณคุยกันไว้ใครที่ซื้อเสื้อวินแล้วคุณจะได้ wristband นะถึงจะมามีสิทธิ์รับลูกค้าได้พอถึงเวลากลับไม่มีคนมาดูแลบริหารจัดการทั้งที่ลงทุนไปแล้ว 1,700 บาทเสียความรู้สึกมากๆอยากจะได้ทุนคืนลองไปฟังจากพี่วินคุณต้นอายุ 49 ปีค่ะ
คนจัดงานเขาไม่ทำตามข้อตกลงที่ตอนขายเสื้อ ตอนแรกขายเสื้อบอกว่าจะ เฉพาะมีเสื้อแล้วกับริบแบนถึงจะรับลูกค้าที่ส่งได้ และก็ถึงรับลูกค้าได้ในงานอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วมันไม่มีใครมาดูแลตรงนั้นเลย
วินรถจักรยานยนต์ที่ลงทะเบียนเนี่ยเขาก็ร้องขอไปยังผู้จัดงานนะคะว่ารับผิดชอบทีกับเงินที่ลงทะเบียนไปเนี่ยทำให้ได้อย่างที่พูดเหมือนตอนขายเสื้อสิว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจไม่ใช่ปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
ยังไงอยากจะรอฟังทางผู้จัดงาน แล้วก็รวมทั้งการขายเสื้อวินนะว่าตกลงแล้วเนี่ยการขายเสื้อวินต่างๆเนี่ยนะมีการจัดระเบียบอย่างไร แล้วคนที่เขาไม่ได้ รับเสื้อวินไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยที่เขาสามารถที่จะเข้ามารับส่งผู้โดยสารในงานได้จะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะว่า Big Mountain ยังไงจัดทุกปีอยู่แล้วปีนี้จะแก้ปัญหาอย่างไรงานมันผ่านพ้นไปแล้วนะฮะแต่ปีหน้าเนี่ยจะเอายังไงเพื่อที่จะป้องกันเหตุแบบนี้ด้วยนะครับ